มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ มาก่อน 417 นะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะเลี้ยวเข้าทางหลีกแล้วนะครับ น่าจะ จอด ให้ 417 แซงไปก่อนนะครับถูกกักแล้วครับขบวน 517เลี้ยวเข้าทางหลีกที่เมืองพลแล้วนะครับ จะเปลี่ยนไปวิ่งทางขึ้นก็ไปทางล่องก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีขบวน532วิ่งมานะครับ532นี่น่าจะออกบ้านหันมาแล้วนะครับตอนนี้517เลยต้องถูกกักที่เมืองพลนะครับ ตอนนี้ 17:45 นาทีนะครับ ก็รออีกประมาณ20 กว่านาทีแล้วครับกว่าจะได้ออกนะครับขบวน517เห็นน้องเอเล่บอกว่าพ่อน้องเอเล่เป็นคนทำมานะครับวันนี้517เป็นคนขับมานะครับ จอดแล้วครับ จอดยาวแล้วครับ น่าจะประมาณ20กว่านาทีแล้วกว่าจะได้ออก จนกว่า417จะวิ่ง ผ่านบ้านหันไปนะครับ